คลิปนี้ยายเพ็ญขอเสนอดอกผลไม้นอร์เวย์ค่ะเป็นดอกแอปเปิลดอกพรุนดอกพลัมค่ะเชิญชมกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะยอมรับเลยค่ะว่าวันนี้แดดร้อนอยู่ค่ะคือยายเพ็ญจะมาถ่ายดอกไม้ค่ะมาตอนหิมะมันยังไม่หมดค่ะได้ถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้ว FC บอกว่าอยากจะดูดอกมันนะคะแต่ทีนี้ต้นพลัมกับต้นแอปเปิลมันจะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆพอดอกออกมาแล้วถึงรู้ว่าต้นพลัมอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วแอปเปิลอยู่ฝั่งหนึ่งคือสับกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูค่ะตอนนี้ดอกออกแล้วค่ะดอกพลัมนี้จะออกดอกก่อนแอปเปิลค่ะแอปเปิลจะสายนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะให้ชมค่ะบรรยากาศใสๆสวยๆสว่างนะคะเพื่อนๆแล้วดอกมันก็สีขาวค่ะก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะมองเห็นดอกชัดหรือเปล่าค่ะเพราะว่าถ่ายดูค่ะเพราะว่าเวลาแดดมันส่องกล้องมันก็จะมองไม่เห็นกล้องค่ะอันนี้เป็นไร่ลูกพลัมค่ะเพื่อนๆลูกพลัมกับลูกแพรดอกจะเหมือนกันมากเลยค่ะพอดูดอกแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจว่าลูกพลัมหรือลูกแพรเพราะดอกจะเหมือนกันเปียบแต่ว่าดอกแอปเปิลก็จะต่างกันออกไปค่ะแต่ต้นอาจจะเหมือนกันค่ะถ้าแดดไม่ออกก็จะมองยากมากเลยค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญเดินเข้ามาถ่ายในสถานที่ส่วนตัวของชาวสวนค่ะแต่ถ้าเขามาบอกยายเพ็ญก็ต้องรีบขับรถออกไปค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวใครจะขับรถเข้ามาในนี้ไม่ได้ค่ะแต่อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะโหไร่กว้างมากเลยค่ะไปถึงนู้นเลยค่ะเพื่อนๆสุดสายตาเลยค่ะสวยงามมากเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่มาถ่ายอยู่ที่นอร์เวย์นานก็จริงค่ะแต่ไม่เคยมาถ่ายเลยค่ะถ้า FC ไม่เน้นยายเพ็ญก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะเพื่อนๆถ่ายเอาไว้ชมแบ่งปันก็ดีเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านเมืองชาวสวนนอร์เวย์ค่ะ และเวลาเขาเก็บลูกมันนะคะยายเพ็ญก็ไม่เคยมาถ่ายเลยค่ะเพื่อนๆ ตามที่เห็นร่องนี้นะคะ ระหว่างกลางนี้ตามที่เคยเห็น เขาเก็บทางทีวีนะคะเพื่อนๆอยู่ที่นอร์เวย์ก็จริงแต่ไม่เคยมาดูจริงค่ะ มันจะมีรถวิ่งตรงกลางนี้มันเป็นเหมือนรถกระบะค่ะ แล้วเขาจะมีเครื่องช้อน ผลไม้ค่ะ แต่บางผลไม้เขาจะช้อนไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันช้ำค่ะ แต่ถ้าเขาจะเอาไปทำน้ำซับหรือน้ำหวาน เอาไปปั่นเป็นน้ำหวานช้ำก็ไม่เป็นไรค่ะเขาจะช้อนเอา เพราะว่าเขาจะเอาลงไปปั่น เอาน้ำมันอยู่ดีค่ะ เคยไปซื้อค่ะที่ตลาดที่ยายเพ็ญอยู่เคยไปซื้อน้ำปั่นผลไม้ จากสวนโดยตรงเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ เขาปั่นเสร็จเขาก็เอาไปขายสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ดอกแอปเปิลอยู่ฝั่งโน้นค่ะตอนแรกคิดว่าฝั่งโน้นเป็นลูกพลัมฝั่งนี้เป็นแอปเปิลทีนี้มัน สับเปลี่ยนกันค่ะเพื่อนๆตามที่ดูดอก ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ลูกพลัมก็ลูกแพร เนี่ยค่ะ ดอกมันจะสีขาวต้นจะดูไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันมาก มีคนเข้ามาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะแอปเปิลค่ะ แอปเปิลกำลังออกดอกค่ะแต่ว่ายังไม่บานค่ะเพื่อนๆเสียดายจังเลยถ้าบานแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ ดอกดกมาก เสียดายมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ยายเพ็ญก็จะไปไทยแล้วก็จะถ่ายไม่ทันแล้วค่ะ ก็ถ่ายทันตอนดอกตูมๆเนี้ยค่ะ นี้เดินเข้าไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาเอารั้วกั้นไว้ค่ะ ยายเพ็ญสอดกล้องเข้าไปใต้รั้วแล้วก็ถ่าย นอกรั้วฝั่งนี้ค่ะเพื่อที่จะได้เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกตูมอยู่เลยแต่ดอกดกมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โหไร่เขา เวลาแอปเปิลออกดอกมันจะสวยสวยมากเพราะว่าดอกแอปเปิลมันจะ บานแล้วดอกจะใหญ่กว่า ดอกพลัมแล้วก็ดอกแพรหน่อยนึงค่ะ แล้วดอกมันจะแน่นแน่นมากเลยค่ะเพื่อนๆตามที่เห็นเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ ดูดอกมันสิคะมันขึ้นแน่นมากเลยค่ะ แล้วเวลาแอปเปิลมันออกแล้วมันก็จะออกเป็นพวงๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วสังเกตดูว่าเขาจะตัดต้นไม่ให้ กิ่งมันออกยาวนะคะเพราะว่าเวลา มันออกผล แล้วกิ่งมันก็จะหักค่ะมันดกมากค่ะ เขาเอาแต่ลำต้นแล้วก็กิ่งสั้น แล้วดอกก็จะเยอะผลก็จะเยอะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมุมนี้ให้ชมด้วยค่ะ แอปเปิลค่ะมีเสียงเครื่องบินนะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องบินเล็กๆอยู่บนฟ้ามันแทรกเข้ามาอาจจะหนวกหูหน่อยค่ะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงยายเพ็ญพูดค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆสุดหูสุดตาเลยค่ะ อันนี้เป็นไร่ แอปเปิลค่ะแอปเปิลก็มีหลายชนิดด้วยนะคะ เสียดายอย่างเดียวคือเสียดายไม่ได้มาถ่ายตอนดอกมันบานค่ะ ถ้าถ่ายดอกบานนี่มันจะโอ้โหงาม มันจะแน่นแน่นกว่าดอกพลัมค่ะ กำลังเลื่อนล้อรถออกจากสวนเขาค่ะ นี่ก็เป็นทุ่งนาค่ะเพื่อนๆ ทุ่งนาที่ยายเพ็ญถ่ายเมื่อคราวที่แล้ว ตอนนั้นเขายังไม่พรวนดิน เพียงแต่ว่าเขาไถค่ะ แล้วมางวดนี้เขาพรวนดิน แล้วก็ทำดินให้เรียบ แล้วก็โปรยเมล็ดเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้กำลังขึ้น เขียวอ่อนๆ เหมือนทุ่งนาบ้านเราเลยค่ะ เป็นต้นคูน หรือเรียกว่าข้าวนอร์เวย์ค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าต้นคูนค่ะ แต่ที่เมืองไทยไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะเพื่อนๆ เหมือนต้นกล้า เหมือนต้นข้าวบ้านเราเลยค่ะ ตอนที่มาตอนนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
เกษตรกรเยอะเลยค่ะแถวนี้ มีสวนแอปเปิลสวนพรุมสวนพลัมเยอะมากเลยค่ะ สวนแพร แล้วก็มีอื่นๆด้วย มีสวนผักด้วย แต่ไม่ได้พาไปชมสวนผักค่ะ
ได้ขับรถมาที่ไร่อีกไร่หนึ่งเป็นไร่ข้างถนนค่ะ เพราะว่าอยากจะถ่ายดอกแอปเปิลมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันยังไม่ออกคือยังไม่บานพอนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆค่ะ ดอกมันจะใหญ่กว่าลูกพลัม สวยงามมากเลยค่ะ ดอกแอปเปิลพอมันออกดอกแล้ว ดอกบานมันก็จะร่วงค่ะเพื่อนๆ มันอยู่ไม่ได้นานค่ะ อันนี้เป็นไร่เล็กๆ มีถนนตรงกลางผ่านไปบ้านเจ้าของเขานะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะถ่ายย้อนมาอีกฝั่งข้างถนนฝั่งนี้ค่ะ และฝั่งนี้ก็จะใหญ่กว่าอีกฝั่งที่ยายเพ็ญถ่ายค่ะ เสียดายเพียงแต่ว่าดอกมันยังไม่ออกค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ ส่วนตรงกลางเป็นดอกสีเหลืองนั้นก็คือ ดอกฟันสิงโตค่ะ ดอกฟันสิงโตก็สวยมากค่ะเพื่อนๆ เคยเป็นไม้ประดับในกระถางดอกไม้มาก่อนค่ะ นี่ค่ะถ่ายสวนแอปเปิลมาให้เพื่อนๆได้ชม ว่ามีชาวสวน ทำหลายแบบ และแผนกผักไม่ได้ถ่ายมาค่ะ แผนกผักมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ป่าแอปเปิลค่ะ แล้วด้านหลังก็จะเป็น เชอรี่เขาเรียกว่าเชอรี่หรือใช่ค่ะเชอรี่ค่ะด้านหลังโน้นค่ะ จะออกดอกก่อนค่ะ ขับรถมาตามหาแอปเปิลที่บานค่ะเพื่อนๆ แล้วมาเจอป่านี้กำลังบานค่ะ ถ่ายเอายายเพ็ญไปด้วยค่ะ อยากจะสวยเหมือนดอกไม้ ให้ดอกไม้มาช่วย เป็นแอปเปิลที่ ยายเพ็ญขับรถตามหามันบานได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ชมค่ะ นี่มันก็บานได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ มีที่นี่ที่เดียวที่เห็นดอกแอปเปิลกำลังบานค่ะ ต้นมันก็จะเหมือนลูกพลัมลูกแพรเหมือนกันมากเลยค่ะเพื่อน ถ้าเป็นเจ้าของเขาก็จะรู้ว่าปลูกตรงไหนบ้างค่ะแต่ถ้า คนไม่ได้ปลูก ก็จะมองไม่ออกค่ะ ให้ดอกออกถึงจะรู้ค่ะว่าเป็นดอกแอปเปิลค่ะ สวยงามมากค่ะ แล้วนี่ก็เป็นป่าแอปเปิลอีกป่าหนึ่งค่ะเพื่อนๆสวนแอปเปิลค่ะไม่ใช่ป่าแอปเปิลค่ะ สวนแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายเป็นไร่กว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ กว้างโอ้โห แล้วด้านหลังโน้นนะคะ ด้านหลังโน้นมันออกดอกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆแต่รู้สึกว่ายังบานไม่เต็มที่เหมือนกันค่ะ ปีนี้ถ่ายได้แค่นี้ ปีหน้าถ่ายใหม่ค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลารอแล้วค่ะ จะไปไทยค่ะ ปีนี้จะไปเที่ยวไทย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไทยค่ะ ปีนี้ได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ชาวไร่นอร์เวย์ค่ะ เป็นเจ้าของ สวยงามมากค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆยายเพ็ญชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่แนะนำมา ให้ยายเพ็ญได้เปิดตาและมองดูส่วนหนึ่งของนอร์เวย์ที่สำคัญที่สุดคือแผนกเกษตรค่ะ อาชีพเกษตรของชาวนอร์เวย์ มีสวนแอปเปิลแล้วก็มีสวนผักค่ะ ไม่มากหรอกค่ะเพื่อนๆ ไม่เหมือนประเทศอื่นๆค่ะ แต่ก็นับว่าเยอะค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมให้ยายเพ็ญด้วยค่ะ และขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆ รถวิ่งไปวิ่งมาค่ะเพื่อนๆ อุ้ยเสียงรถนี่เข้ามาตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายให้ชมใหม่นะคะเพื่อนๆ หาที่จอดรถยากมากเลยค่ะ อันนี้ก็จอดข้างถนนในถนนส่วนบุคคลค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ เจอกันที่ไทยค่ะ